สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิพามาเฮ็ดเมนู จ้ะ ตำหน่อไม้ส้มจ้า ตำหน่อไม้ส้ม หรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือซุปหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ จ้ะ นี่จ้ะ ไปขั้นตอนวิธีการเฮ็ดก็บ่ยากจ้า สิพาไปเฮ็ด อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ส่วนประกอบก็บ่มีหยังหลายจ้ะ จะมีหน่อไม้ส้ม อันนี้คือในถ้วยนี่คือหน่อไม้ส้มที่ต้มสุกแล้วนะจ๊ะ ต้มในน้ำเดือด นี่จ้ะ อันนี้คือใบขิง อันนี้บักพริกจี่ แล้วก็บักเขือคืนจ้า ไปเฮามาเฮ็ด มาตำเลยจ้าบัดนี้ นี่จ้า เอาบักพริกจี่ใส่ลงไป ตำบักพริกจี่ จ้ะ ตำบักพริกจี่ เอาหน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย ใส่น้ำปลา ผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า ใส่เลย บักเขือคืนกับใบขิง ตำ เฮ็ดง่ายๆจ้า บ่ยากจ้า จ้า แต่กินมาจ้า ไปเทใส่จานกินจ้า จ้า หน้าตาเป็นจั่งใดจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ตำหน่อไม้ส้มสูตรแม่น้องปอยจ้า สูตรแม่ปอยจ้า มาจ้า มากินนำกันจ้า ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ส้มพอดี ครับ พอดีแซ่บ บักเขือคืนก็มีเด้ แซ่บ ยอดผักกระเฉด อันนี้ผักแพว ครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามแม่ปอยในเด้อพี่น้อง มากินนำกันทุกคนบักแค่คืน คืนดีเป็นตาหน่าย ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ส้ม ก็สั่งได้เนอะจ้ะหน่อไม้ส้มหน่อซาง แม่ปอยเฮ็ดเองจ้ะ นี่จ้ะ เส้นอ่อนๆ ผักกระเหืออันนี้ก็มี ครับ บักเขือคืน บักเขือคืนกรอบ คืนหื้นเป็นตาหน่าย เส้นหน่อไม้ส้ม <laughs> ครับ ครับ ยอดผักเกษตรอ่อนๆ คุยลงไปพี่น้อง ครับ อันนี้ใบขิง หน่อไม้ส้ม สูตร บ้านปอยปันอาหารตามฤดูจ้ะ ผู้ใดอยากได้ เราสั่งได้เลยจ้ะ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง บ้านปอยปันอาหารตามฤดูอร่อยบอกต่อจ้ะ สั่งเข้ามาในเพจได้จ้ะ ค่ะ ผักแพรว ครับ โอ้พริกจี้หอม หอมแบบพริกจี้ พี่น้อง ผักเกษตรอ่อน แซ่บขอโทษ ครับ มะเขือคืน ครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เลยจ้ะ หน่อไม้ส้ม สั่งได้ที่แฟนเพจบ้านปอยปันอาหารตามฤดูอร่อยบอกต่อนะจ๊ะ มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้ะสวัสดีค่ะ แล้ว